จะมีการเพิ่มศาลเด็กเยาวชนอิสลาม จะมีการเพิ่มศาลแพ่งอิสลาม มีการเพิ่มศาลฎีกาอิสลาม มีการเพิ่มศาลจังหวัดอิสลามให้ทุกจังหวัดเลย แล้วถ้าเกิดอปพสไม่มาขัดขวางไม่มายื่นเอกสารถึงประธานผู้แทนราษฎรถึงรองประธานผู้แทนราษฎรถึงผู้นำฝ่ายค้านนะครับถึงนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งคะแนนที่ลงประชามติในเว็บไซต์ของรัฐสภาคนคัดค้านถึง90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วจะเกิดอะไรขึ้นฮะท่านผู้ชมครับ ถ้ามันผ่านออกมาสิ่งที่ตามมาเราจะถูกยึดด้วยตุลาการฮะ นะครับเราจะเจอตุลาการที่เป็นอิสลามเต็มไปหมดครับเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วก็จะตัดสินตามคำสอนตามคัมภีร์อัลกุรอานเป็นกฎหมายฮะ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากที่สุด นะครับวันนี้ สภาทนายความรู้ความจริงแล้วนะครับ และนอกจากนั้นเรื่องมรดกอีก ถ้าผู้นำครอบครัวเจ้ามรดกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องลุงป้าน้าอาเกิดไปรับอิสลามไว้ นะครับเกิดเขาจะให้มรดกลูกหลานก็ต้องเข้าอิสลามไม่งั้นไม่ได้มรดกเป็นการบีบกันนะฮะ ให้เข้าอิสลามไปโดยปริยายครับ เปรียบเหมือนกับ ท่านผู้ชมครับเปรียบเหมือนกับตู้ปลาตู้หนึ่ง มีปลาทองมีปลาเงินมีปลาทองเลี้ยงกันสวยๆงามๆอยู่วันดีคืนดีมีปลาดุๆขึ้นมาสักตัวหนึ่งอย่างที่ว่าเอาปลาพิรันย่าหรือปลาที่ดุๆเงี้ยฮะ ปลาดุๆ มาเลี้ยงรวมกันกับ ปลาสวยๆงามๆถามว่าถ้าไปเลี้ยงอยู่อย่างนั้น ปลาสวยๆงามๆจะอยู่ได้ไหม เดี๋ยวก็โดนกัดตายหมดถูกไหมครับ เหมือนกันนะครับของเรามีกฎหมายที่ดีอยู่แล้วในประเทศไทยทั้งประเทศคือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับกฎหมายมรดกกฎหมายครอบครัวที่ใช้เป็นมาตรฐานสากลระดับโลก ผู้หญิงผู้ชายไทยนะครับถ้าจะ มั่นถ้าจะแต่งงานนะครับถ้าจะไม่เป็นผู้เยาว์คืออายุ17 ปีขึ้นไปเป็นมาตรฐานกลางครับ เด็กมีความพร้อมแล้วนะครับมีการอย่างน้อยเด็ก17 ขวบขึ้นแต่ตัวนี้ก็คือจบม.6 แล้วฮะท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะแต่งงานหรืออะไรต่างเนี่ยยังมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ถ้าเอาเด็ก12 ขวบเด็ก10 ขวบมาแต่งงานท่านผู้ชมคิดว่าจะเหลือไหม เขาจะมีเงินหาตังมาเรียน มีเงินมาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเขาได้ ถ้าไม่ได้เลยฮะ มันถึงทำให้4จังหวัดชายแดนภาคใต้ยากจนที่สุดในประเทศไทยเนี่ยฮะ ลืมตาอ้าปากไม่ได้เพราะไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่สามารถที่จะทำงานที่มีรายได้มาก ก็เลยจะกดขี่ถูกกดขี่ทุกวันนี้ นอกจากนั้นท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่เฉพาะคนไทยพุทธที่เดือดร้อนหรือผู้หญิงไทยพุทธที่เดือดร้อนแม้กระทั่งผู้หญิงมุสลิมเองนะครับ เราก็ทราบข่าวมาว่าผู้หญิงมุสลิมเองเขาก็บ่นฮะเขาก็เดือดร้อนเพราะอะไรเพราะผู้หญิงมุสลิมเขาก็มีภรรยาหลวงเหมือนกันภรรยาคนแรกเหมือนกัน แต่เขาก็รู้สึกว่าถ้าใช้กฎหมายอิสลาม เขาก็เสียเปรียบอยู่ดีฮะเพราะอะไร เกิดมีกฎหมายเวียนนอนขึ้นมาอีกตามกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกนั่นหมายความว่า ผู้ชายไปเอาผู้หญิงมาเป็นเมียคนที่สอง หรือคนที่สามหรือคนที่สี่ แล้วก็จัดเวรนอนให้วันนี้จะนอนกับเมียคนไหนเมียคนไหน เอาเรื่องในมุ้งมาเป็นกฎหมาย ยังไม่หนำใจครับเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เด็กยังเด็กอยู่เลย เป็นผู้หญิงพรหมจรรย์ ยังไม่เคยผ่านผู้ชาย มีโปรโมชั่นอีก ให้นอนกับ ผัวที่แต่งงานใหม่ได้7 วัน 7 คืนเมียอื่นๆให้รอคิวฮะ อย่างนี้เลยฮะ เอาเรื่องในมุ้งมาเป็นกฎหมาย
มีโปรโมชั่น
นะครับ
มีโปรโมชั่น
ยังไม่หนำใจครับ เกิดมีเมียหลายคนแล้วทะเลาะกันว่าวันไหนจะให้นอนกับผัวคนไหนยังไง แก้ปัญหายังไงทราบไหมครับ จับฉลากเลยฮะ จับฉลากเลย นะครับผู้หญิงเป็นเพียงแค่สิ่งของที่ใช้ให้เป็นของเล่นของผู้ชายเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราพยายามจะมาเรียกร้องนี้เราไม่ได้เรียกร้องแค่ให้คนไทยพุทธให้ผู้หญิงไทยพุทธ แม้กระทั่งผู้หญิงมุสลิมเอง นะครับจะได้อยู่เมืองไทยได้อย่างมีความสุขครับ เมียหลวงก็คือเมียหลวง จะมาอ้างเมียน้อยถ้าเป็นเมียน้อยอิสลามแล้วสามารถแต่งงานแบบอิสลามแล้วมีฐานะเป็นเมียใหม่ แล้วได้มรดกอีก ไม่ได้ คุณเอาเปรียบคนอื่น มาทีหลังคุณก็ไม่ควรเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องกลับมาให้มีมาตรฐานเดียวฮะ คือมาตรฐานสากลตามหลัก กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มรดกครอบครัวของไทยเท่านั้นนะฮะ นะครับ แล้วยังมีอีกหลายเรื่องครับท่านผู้ชมครับเล่มเขียววันนี้ที่เราไปค้นมาที่พี่ขุนเดชที่ทนายธรรมราชและผมนะครับช่วยกันนะฮะ ศึกษาข้อมูลแล้วก็ มาให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านนะครับแล้วก็ทนายต่างๆทางวงการทนายได้รู้วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีๆครับวันนี้ฟ้าเปิดฝนตกนะครับก็คิดว่าคงจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอีกมากมายครับ